สวัสดีค่ะพี่น้องคะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องของมาดามพอลล่าชาแนลนะคะสำหรับมื้อนี้กับรายการทำกินบนถิ่นเกิดนะคะมื้อนี้ ขอนำเสนอเรื่องเล่าของคนที่มักหอยค่ะ อ่า <laughs> เป็นจังใดดันติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้อง คำว่าหอยนี่เนาะ แต่ก่อนหอยเชอรี่นี่เป็นศัตรูพืช ตัวยงแล้วกับแบบว่าน่ากลัวแห้งสำหรับนาข้าวนะคะ เพราะว่าเขากินเก่งแห้งค่ะพี่น้องลงทงใดกับเบิดทงนั่นแต่ว่าทุกมื้อนี้กลับกัน กลับมาเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจ ซึ่งทำเงินให้กับหลายๆคนหลายๆครอบครัวประสบความสำเร็จในการเลี้ยงหอยนะคะเอาละค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆสำหรับคนที่เริ่มเลี้ยงใหม่นะคะ ทริคดีๆหรือว่าเคล็ดลับดีๆนี่เราสามารถเรียนรู้ได้หลายๆหลายๆฟาร์มหลายๆคนที่เพิ่นเอามาแชร์ประสบการณ์นะคะอันนี้ก็ได้ยินจากเพิ่นมาก็เอามาเล่าต่อค่ะพี่น้องมาบอกสู่ฟังต่อนะคะสำหรับการเพาะ เอ่อเพาะไข่หอยใน กล่องแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่เข้าเจ้าจะเอาใส่เอาใส่กระจาดแล้วเอาให้ลอยน้ำใส่ถุนลอยน้ำไว้ ให้หอย แตกเป็นตัวแล้วก็ล้นลงน้ำเอาเองแบบนั้นเปอร์เซ็นต์รอดก็จะน้อยนะคะอ่ะมี แบบนี้เพิ่นบอกว่าเปอร์เซ็นต์ การรอดสูงมากค่ะพี่น้อง เพราะว่าการการเพาะแบบนี้นะคะก็คือให้เขาแตกเบิดสุโตแล้วก็ให้เขาแข็งแรงซะก่อน จังเอาลงน้ำนะคะพี่น้องคะจังเอาลงบ่ออนุบาลอีกที่หนึ่งนะสำหรับแบบเนี้ย ถ้าเป็นกระดาษกระดาษเขาเขียนหนังสือธรรมดานี่ก็จะใส่ประมาณอ่าหนึ่งแผ่นค่ะพี่น้องในการปูห้องเนาะแล้วก็ถ้าเป็นกระดาษทิชชู่ ใส่สองแผ่นหรือถ้าเป็นทิชชู่แบบหนาแบบแบบที่สำหรับไว้ถ้าเช็ดชำระนะ แบบนั้นแผ่นเดียวก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะหากองหาหยังแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ขนาดของไข่หอยของเฮาค่ะถ้าไข่หอยเฮาหลายเฮาก็ใส่กล่องขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะแล้วทีนี้เขาเอิ่นว่าถ้าทำแบบนี้ ระวังอย่างเดียวเอาว่างไว้อุณหภูมิห้องปกติค่ะพี่น้องแต่สิ่งที่เราต้องระวังนั่นก็คือระวังแมลงระวังมดที่จะเข้ามาเจาะทำลายหอยไข่หอยของเฮาค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นเคล็ดที่บ่ลับต่อไปนะคะเพราะว่าความรู้ดีๆมีใน YouTube นะคะ อยู่ที่ว่าเฮาจะสนใจซ้ำใดแล้วก็เฮาหักอาชีพเกษตรซ้ำใดนะคะทุกอย่างอยู่ที่ใจค่ะพี่น้องคะแล้วก็ อยู่ที่โอกาสนำ เป็นหยังคือว่าอยู่ที่โอกาสตีเนื่องจากว่าตั้งแต่ก่อนมาดามพอลล่าเองไม่เคยสนใจในเรื่องของเกษตรค่ะพี่น้องบ่เคยใส่ใจฮู้เป็นลูกชาวไร่ชาวนาอยู่แต่ว่าเออผักนางอ่างหญ้าซื้อเพิ่นกินก็ได้บักหอยบักเฮยบ่จำเป็นต้องมาเลี้ยงอิหยังสินะคะ แต่ยุคโควิดโควิดสอนให้เฮาฮู้หลายๆอย่างหลายๆแนวทำให้คิดได้หลายๆอย่างโควิดสอนให้ฮู้จักอดทน อดกลั้น แต่เฮาสิบ่ยอมอดตายค่ะเพราะอย่างน้อยเฮาก็ยังมีที่มีทางมีไร่มีนามีขี้ดินพอได้ปลูกอยากปลูกกินแล้วก็ปลูกเฮ็ดนาแหน่แล้วก็ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยง เลี้ยงหอยนะคะก็คือว่าง่ายๆเป็นเกษตรผสมผสานลองเบิงเริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อยเริ่มต้นซ้ำที่เฮามีบ่ต้องตีงขี้แห้งค่ะพี่น้องค่ะหรือถ้าผู้ใดมีศักยภาพมีกำลังพอก็ลงแบบทำทำแบบเป็นเศรษฐกิจเลย ทำแบบเป็นธุรกิจเลยก็ได้นะคะก็คือ จะเห็นผลไวนะคะในการที่แบบว่า เฮาเลี้ยงหอยจังซี่นะคะ หลายๆฟาร์มหลายๆคนประสบความสำเร็จมีเงินมีทองเอ่อทำให้ฐานะทางการเงินดีขึ้นและก็ เฮ็ดให้เกิดรายได้ในชุมชนเป็นอย่างคือว่าติจ้างหมู่เพิ่นมาเก็บหอยโน่นนี่นั่นจังซี่มันก็สามารถไปกันได้หรือว่าเอ่อเฮาเก็บบักหอยแล้วเฮาก็เอาไปขายให้พวกเขาเจ้าขายตำบักหุ่งบักหอย นะคะทุกวันเนี้ย หอยจึงเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่น่าจับตามองและกับน่าลงทุนน่าลองเลี้ยงเบิ่งค่ะพี่น้อง ลงทุนบ่หลายแต่ว่าผลกำไรมีแน่นอนค่ะพี่น้องกะตามกำลังเงินตามกำลังแฮงของเฮาหลักตามกำลังที่เฮามีเวลานะคะเชื่อแน่ว่าทุกคนมีเวลาเท่ากันยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ว่าอยู่ที่ว่าผู้ใดสิจัดสรรเวลาให้ลงโตแล้วก็ลงมือทำ ทันทีนะคะ Action now คันเฮาบ่ลองเฮ็ดเบิ่งเฮาก็บ่ฮู้ค่ะพี่น้อง คันบอกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกลคันบ่ไปหำเฮียนบ่คอนมีความรู้ถึงสิมีความรู้พาโลเฮ็ดบ่แม่นฮู้จักทอแผ่นฟ้าก็เป็นบ่าทอแผ่นดิน ฝากไว้ให้คิดค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมกันอย่าลืมกด กระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะเด้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำค่ะพี่น้องค่ะคันคิดว่าคิดคันคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์เดี๋ยวจังสิบ่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะขอให้ทุกคนมีกำลังใจต่อสู้กับเศรษฐกิจทุกมื้อนี้สู้ๆนะคะสวัสดีค่ะ